I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the ninth inning.
โอเค สวัสดีครับทุกคน ต้องบอกว่ามาเล่นเป็นเรียวม้าป่านะครับ เพราะว่า อืมไปเล่น mage แล้วมันไม่รุ่ง <laughs> คือก็รุ่งนะแต่แบบ เราก็จะไปโทษเล่นอื่นไม่ใช่ได้หรอก เกมล่าสุดที่ผมเล่นไปรู้สึกจะไปเล่นยุ้ยอ่ะ เออ damage ไปแสนหกใช่แต่เพื่อนเล่นอะไรไม่ค่อยได้เลย แล้วเราก็เลย ไม่เล่นแหละ เดี๋ยวไปเล่น mage ดีกว่า เอ้ย ไปเล่นเรือม้าป่า เมื่อกี้เกมเกมที่แล้วก่อนหน้านี้นะ ไปเล่นไอ้อะไรนะ ยุ้ยอะไอ้สร้าง damage ไปประมาณแสนหกมั้งเออ damage สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์อ่ะเกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ก็สี่สิบแปดคือแบบ อืม สู้ชีวิตจัดเลย แต่ก็ไม่เป็นไรโอเคอันนี้เกมใหม่ละ เราไปเวทเลยดีกว่าบอลดัมบอกว่ารวมตัว ผมก็ยังตัดสินใจมึนๆอยู่นะ จะไปฟาร์มป่าเรามีดีไหมโอเคสวย ไปฟาร์มป่าเขาดีกว่า ป่าเขากับป่าเราก็เหมือนกันนั่นแหละเก็กซี่บอกไปเลย โอเคสวย ไม่เสียดายเนี่ย เออ เจ็บแน่นอนแบบเนี้ย นิดเดียว ขโมย buff ไป ขโมย buff ไหม เจ็บสวยกิกซี่ อืมอาเลเตอร์ยังจะเล่นไฟ เฮ้ย เมื่อกี้ผมไม่น่า skill นั้นเลยนะ เอาโอเคสวยเพราะเราได้ buff นะครับ เพราะว่ามากันเยอะสักขนาดนี้ ไม่ได้ก็ต้องได้แล้วแหละ มากันสี่ตัว โอเค เมื่อกี้ถ้าสลิมไม่มี flicker หน้า คือผมไม่คิดว่าบอด้าเขามีอันนั้นด้วยไง แบบงัดน่ะ อืม ถ้าเขามีงัด ไม่ได้คอเกมก็เลยไม่รู้ เฮ้ยสุก้าได้เกือบ first blood เออ อย่างนี้เล่นกับสุก้าได้นะเนี่ย เฮ้ย แทงไปที่นึง เอ้าไม่โดน เอ้าสวย อย่างน้อยก็ตายโอเมนแล้ววะ เอ้าส่วนยังไงแม็ก แม็กมันบินมาเลยเหรอ แม็กบินมาสวยได้อยู่ เฮ้ยอีกสองตัวอลิเตอร์ จะตายไหมหนออลิเตอร์แปะว่าแหละ แปะทีหายเลย โอเค เกิดมาใหม่เราตีนี้เลยแล้วกัน อ้อยเขาตีเขาเรียกตี dark ไป ผมมาตีมังกรแล้วกัน ถือว่าดีนะครับ เพราะว่าไอ้มังกรมันดีกว่า dark ตัวแรกเนี่ย ยังมี damage ต้นเกมที่แรงขึ้น ถ้าอ้อยได้มังกรก็ดีเหมือนกัน อ้อยจะได้ damage แรง แต่เขาตี dark นะครับ โอเค ฟาร์มก่อนแล้วกัน แต่จะว่าไปฟาร์มฟาร์มก็เบื่อเหมือนกันนะ ถ้าถ้าใครที่เล่นฟาร์มบ่อยๆอาจจะเบื่อเหมือนกัน เคลียร์คิดไปเติมเพื่อนไหม ไปเติมเพื่อนดีกว่าเนาะ แม็กนี่อืดนะเนี่ยแต่ผมเล่นไปดูดิ เออแทงไป อึดแค่ไหนก็ตายเป็น แต่ว่าไปทุกคนปิดเทอมกันยังอ่ะผมก็ เพิ่งปิดเทอมได้หลายวันแล้วนะ เมื่อวานไปดู TikTok มา บางโรงเรียนยังไม่ปิดเลย <laughs> โอ้ยคือแบบ นานไปไหม เคเวทป่ะไอ้เขามีพาณิชย์แฮะไม่เป็นไรเป็นของเขาอยู่แล้วด้วย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ขโมยตัวเล็กแล้วกัน
กำลังถูกส่งออกไป
ขโมยตัวเล็กแล้วกันขอตัวเล็กเด้อ จะหาคีกิกซี่ไป เรื่องการสอบเนี่ยอืมทุกคนได้เกรดดีป่ะผมก็ว่าผมก็เล่นแต่เกมได้กับเกรดมันดีเชื่อเลย ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ดีมากจนแบบ เอ่อสี่นะแต่แบบก็สามอยู่ สามแล้วก็สี่มีเกรดสามเกรดสี่อืมแล้วก็สามจุดห้า รู้สึกจะไม่ตกมาสองจุดห้าหรือว่าเกรดสองเลยนะมันจะเป็น เกรดค่อนข้างดีเลยแหละ แต่โดยรวมแล้วผมได้เกรดสี่ตัวไม่รู้เหมือนกัน จำไม่ผิดถ้าจำไม่ผิดนะผมได้สักประมาณ ห้าตัวนี่แหละ มีสิบเอ็ดวิชาหรือเออสิบ สิบสอง สิบสองวิชา ถือว่าดีแล้วล่ะ <laughs> นะครับแต่ว่า โอ้ยเลยไม่ใช่เอ้ยซูก้ามาดิ เล่นนะ อี skill หมดแล้วเหมือนกัน เขาจะมาคิงนะไม่ใช่คิงละ ขานตะไคร้อะไรเงี้ยเออตี เอ้ย อาริเตอร์ก็ยังจะแปะอีกแมวก็ได้ ขโมยตัวเล็กแล้วกัน <laughs> ไม่ได้สักอย่างก็ต้องได้สักอย่างอะไรเงี้ย ไปฟ้าป่าเราดีกว่า ไม่มีไฟแล้ว เอ๊ะเขาเรียกอะไรนะ ช่วงนี้แบบถึง จะถึงสงกรานต์สงกรานต์เดือนหน้าแล้วเนาะ มีนา มีนาเมษาเออ อยู่แต่บ้าน จบแล้ว จบแล้วชีวิตเอ้ยไม่ใช่ละ <laughs> เฮ้ยโอเมนโอเมนไปเอ้ยไม่ข้ามอีกสวยแล้ว ไม่ข้ามอีกโอเคตรงนี้ก็ได้ดักตรงนี้ก็ได้สวยกิ๊กซี่ข้ามมัน ข้ามมันอืมอันนี้ก็ โถมซะเหลือเกิน โอเคไม่เป็นไรไอ้นี่จะไปตีบ้านเราแล้วเคลียร์คลิปก่อนเคสวย มันตีไม่ได้ เหลือสองร้อยเองเลยเนี่ย กิ๊กซี่เมื่อกี้ เราตัดสินใจผิดหรือเปล่าวะนะผมไม่น่าไป ไปเติมหรือว่าน่าไปเติมดีเนี่ย น่าจะถูกแหละ
Team tower has been destroyed.
ทุกคนเคยติดศูนย์ติดรอเยอะสุดกันกี่ตัว ไอตอนเด็กอะที่เป็นอันนั้นนะเคยติดเยอะสุดประมาณ เจ็ดตัวมั้งเออเจ็ดตัวจำจำไม่ผิดเลย เจ็ดตัวเจ็ดศูนย์เอ้ย <laughs> คนเรื่องละ <laughs> เจ็ดศูนย์ไม่รู้ตอนนี้เขาฮิตเจ็ดศูนย์อะไรเงี้ย แต่ผมเคยติดเจ็ดตัวนะเออ แบบ ติดรอเอ้ยติดศูนย์ดิ เจ็ดตัวแม่งแบบ ไม่รู้ว่าทำอะไรเหมือนกันทำไมได้ศูนย์เจ็ดตัวไปเรียนยังไงได้ศูนย์เจ็ดตัว เคยตีไอ้แม็ก ตีได้ไหม ตีได้ไหมยังไงก็ตายอยู่ดี ตีมันตีมัน เฮ้สวย แต่นั่นน่าจะเป็นตอนเด็กแล้วแหละถ้าโตมาก็ไม่มีละ เขาเรียกว่ารู้ตอนเด็กนี่ไม่รู้เรื่องนะ เล่นอย่างเดียวอะไรเงี้ย ไม่ใช่เล่นเกมนะแบบว่า เล่นกับเพื่อนอะไรเงี้ย นี่ โดดเรียนโดดเรียน <laughs> ช่าง ฟาร์ม ฟาร์มไป เอ้ยแย่งฟาร์มเหรอเอา โอเคขอ stack ก็พอ ไม่ขอ creep ก็ได้ แต่เห็นได้ว่ารู้สึกว่ามี skin แล้วมันจะเท่ขึ้นอะไรเงี้ยนะทุกคนเห็นปะแต่ร่างนี้มันจะรู้สึกว่าตัวใหญ่ๆหน่อย แต่ถ้าร่างต้นมันจะรู้สึกว่าตัวเล็กๆ แต่ร่างนี้มันรู้สึกว่าตัวใหญ่แต่ดาบเล็ก เฮ้ยแล้วซูก้าได้เนี่ย เออ ผมก็ไม่ตอนแรกผมคิดว่าซูก้าเขาจะหนีเลยนะครับเขาสวนมาอีกก็เลยชิบหายแล้วไง เออแข่งไปด้วยโจโลโอเมนโก เออ ผิด ตัดสินใจผิดไปไหน ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ แบบนี้สวยเลเตอร์ในจับแบบนี้แหละดีละอย่าโดน skill ด้วย จับผมอเลเตอร์ก็โดนจะคิกซี่อเลเตอร์ก็โดน โอเคเอาไป ถ้าจะบินขนาดนี้ก็ตาย เฮ้ยอยู่ใน ลำดับแบบนี้ สวย ดีเนี่ยตอนนี้สกอร์เริ่มดีแล้ว แต่เราเสียกลางก่อนมันก็เลยแบบ เสียไปไหน โอเคไม่เป็นไร ยังดียังดี ที่บ้านเอ้ย โอ้ยนิดเดียวเอาโบดัมโดนละโบดัมโดนละจะโดนเอาโดนจับด้วย เออโบดัมเสียใจด้วย แม็กจะเกิด แม็กเกิดอีกหนึ่งวิศูนย์ เฮ้ยแม็กอันตีไหมอันตีไหม อันตียังรีอยู่มั้งเอ้าสวยละ อันตีแล้วล็อกไวโอด้วยนึกว่าจะล็อกผมซะละ ล็อกไวโอ บินไวโอน่าจะตายแล้วแหละเอาอ้อยมาอีก เราไม่กล้ายืนว้านะครับเอ้เมื่อกี้แม็กมันเปิด เปิดแล้วเปิดแมปให้เพื่อน เห็นทุกคนเลย แต่โชคดีนะของผมเดินกลับไม่งั้นนี่ชิบหายเลยเหมือนกัน ไวโอบอก มีคนตั้งเยอะ <laughs> เรื่องแต่กู เป็น carry ไง สวยเบลดัมโอ้ยอย่างดีอ่ะ แข่งแบบนี้ตายแน่นอน เฮ้ยสุก้า ไม่โดนมันเลยเหรอ แข่งเข้าไป เออแรง แล้วสึกไม่มี flicker นะ flicker กับ skill สองก็สามารถหลบได้อยู่ เร็วมา skill หนึ่งก็หลบได้ไอ้ขังเบลดัมเนี่ย รู้สึกจะเป็น skill เคลื่อนที่ก็หลบได้หมดเลยแหละไฮเตะเครื่องเนี้ย ก็หลบได้ แต่เทนน่ะไม่รู้เหมือนกันนะเทนเนี่ยมันใกล้ไปหน่อย แต่ถ้าอยู่ในพุ่มก้อนหินน่าจะได้อยู่เพราะเทนมัน skill สอง bug อะไรก็ไม่รู้เกินก้อนหิน แต่พูดถึงเรื่อง bug เอ้ยแรงนะเมื่อกี้แต่พูดถึงเรื่อง bug เนี่ยไอ้ทอนรู้สึกว่ามันจะ buff อยู่ไม่ใช่เหรอไอ้เม็ดม่วงม่วงฟ้าเดี๋ยวผมจะลองไปเล่นดู ว่ามันจะแรงขนาดไหน กลับบ้านก่อนเร็ว เอาไม่กลับ มาแล้วมาแล้ว กลับมาแล้ว เอ้ยตี สวย ดูดิไม่ตายด้วย ทอนหน่อยเนาะกลับบ้านดีกว่า กลับบ้านกัน เออจะว่าไปทอนนี่แบบ บั๊กบ่อยๆเดี๋ยวลองไปเล่นดูว่ามันจะเป็นยังไง เห็นว่า อย่างแรงเลยไม่ใช่เหรอ ปกติทุกคนที่ใส่ทอนใส่อะไรอะ จกรร้อยคีอะไรเงี้ยเหรอ อืมจะเป็นจกรร้อยเลยมั้งเนาะ ม่วงม่วงฟ้าม่วงมันเป็น damage เวท ใช่ป่าวะเอ้ยฟ้า ฟ้าเนาะ ฟ้าเป็น damage เวทปะ เออใส่สีม่วงเป็น ทู เอ้ยช่างมันเอ้าแทงไม่โดนอีกอันตีไม่โดนอีกโอเคไม่เป็นไรรอ skill หนึ่งรอ skill หนึ่งฟาดตี passive อย่างแรง โอเคสวย ฆ่าได้เดี๋ยวช้าหน่อยนิดนึง อ่าช่างเถอะ skill ตี creep โอเค จบได้แล้วมั้ง สิบห้านาทีแล้วจะสิบห้าแล้ว จบได้ก่อนเร็ว skill หนึ่ง passive ตีป้อมจะแรงขึ้น จะตีได้สองที เรามีโอมิอาร์ม อาสวยอเลเตอร์ โดนจับด้วย ชนะ ส่วนเกมนี้ผมอยากฟาร์มเยอะไปหน่อยตังเยอะสุดเลยหกสองสิบเอ็ด assist เยอะเนี่ย โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนเดี๋ยวจะลงคลิปทอนแล้วมั้งเออทอนมัน buff เยอะเกินเดี๋ยวลองไปเล่นดูว่าจะแรงขนาดไหน